สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีและโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลชุมชนร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาดเครือข่ายผู้ได้รับอนุญาตให้ทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงภายใต้การกำกับของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติขอนำท่านเข้าสู่รายการ อาร์ ดี ยู รู้เรื่องยา ดำเนินรายการโดยเภสัชกรหญิงทิพรดาทิพธราสกุลเภสัชกรชำนาญการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี ข้อมูลยาเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงง่ายใช้ยาอย่างปลอดภัยและสมเหตุผล